คักบ่ คักบ่
เป็นตำรวจบ่ได้เป็นทหารได้
คักบ่ ที่นี่ที่ไหนรู้จักไหมที่นี่ที่ไหน
งู งูเห็นป่ะนี่
โอ้หาดูยากจริง
แมนครับแมน เราถ่ายรูปให้ดูหน่อยครับ
ทำอะไรดุ้งดิ้ง จ้าเอ๋
ขึ้นเครื่องบินไปหาเรา ไอ้ข้าวถ่ายรูปให้หน่อยไหม เอายากขึ้นนะคุณ
ไปอยู่บ่ให้เห็นนะนี่
เออ
ไอ้เขาให้เห็นนี่เอา เขายีถ่ายให้
สิคือสิเครื่องบิน
เขาอยู่บ่ให้เห็นอัน คือนั่งนั่นแล้ว
คือนั่งเลย
เออ
ห้ามขึ้นเลย
ขึ้นได้พักเดียว
บรรยากาศ
นั่งแป๊บเดียว ยกมือ
เออ
ยกมือขึ้นเลย
เอาขับดูสิขับไปหอดใส
ยกมือไหวขึ้นน้ำปูเลย
อ่ะ
เอาจับคันโยกรถตึบปับ เปิด
มุ้ยเตี๋ยมุ้ยเตี๋ย
เอาเวิร์ดเอาเวิร์ดเดี๋ยวลองดู